สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้ก็ได้กับข้าวมาให้เด็กๆอีกแล้วครับนี่ เฮ้ยโอ้ย มาแล้วมาแล้ว เร็ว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  ครับเช้าๆก็เดี๋ยวเอามาให้เพื่อน เอาเร็ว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  ไปล่ะเด็กๆเด็กๆมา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  เบิ่งเจ้าโอ้ยจักแม่ใดเป็นแม่ใด มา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  นี่เร็ว อ่ะน่าน่าน่า อ่ะอ่ะ อันนี้เร็ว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  นี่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  พี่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  มาพี่มาพี่ นี่ มามามาพี่ โอ้ยเบิ่งกี่ละครับ ทั้ง กินนมทั้งกินข้าวเอ้ย เอาเร็วเร็วเร็ว เอาเอา อืม แน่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  ดี นี่พี่มาพี่มาพี่เร็ว แน่แน่มามามา เอ้ย สูกินหื้อสูสะเดี๋ยวนี้เอา โอ้ยเมาคักนะมึงสู เอากินกินค่อยกินค่อยกิน เบิ่งครับเอ้ยกำลังไง กำลังกินหลายนี่นี่ นี่ก็คือกันนี่เฮ้ยท้องปุงปุงนี่ท้องปุงปุงนี่โอ้ย เอาไปไป หืม หืม กำลังกินเก่งครับ กำลังไง กำลังกินเก่งๆ ตัวดูดนม จากลูกไผ่เป็นลูกไผ่แล้วครับหีดอย่างเดียว <laughs> อีกแม่หนึงก็บ่ค่อยสนใจลูกปานใดดอกครับนี่ก็จะมีแม่นี่แหละครับนี่ที่ ดูแล บ่ได้เลือกว่าเออลูกไผกินกินโลดครับ อีกแม่หนึงนี่นี่แม่รุ่นรุ่นนี้นี่รุ่นรุ่นตัวนี้นี่ บ่สนใจครับนี่แง่ ครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พาพี่พาน้องมาให้อาหารเด็กๆนี่แหละครับ กำลังไง กำลังโตแล้ว นี่นางงามนี่ ครับ ก็ขอขอบคุณ อัน ผู้ใหญ่เพิ่นอีกที่หนึ่งนะครับเนาะเพิ่นได้มอบอาหารมาให้ พอได้ซอย ครับ ที่ขาดว่าได้ก็คือพี่ๆน้องๆเขาที่เคยสีสนับสนุนบ่าวการเนี่ยแหละครับ ก็ให้อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงนะครับ ลำลำรวยๆ ฝาก อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวการน้ำแน่ด้วยครับเป็นกำลังใจให้แน่ ครับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ